เราเอาข่าวในประเทศก่อนนะครับ นี่คือตาสัญลักษณ์ของเรา ข่าวที่ขาดหายไปในประเทศไทยวันนี้ คือข่าวเรื่องเป็ดเหลือง ท่านคงจำได้นะครับเมื่อผมพูดกับท่านเมื่อวันก่อนว่า วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย จะมี กิจกรรม เป็ด 2,475 ตัว นะครับ ที่สนามหลวง แล้วผมก็ไม่ได้รายงานท่านเพราะว่าผมพูดไปเมื่อวันพฤหัส ปรากฏว่าผมก็รอข่าวจนกระทั่ง วันเสาร์ก็เห็นเขาบอกว่าวันเสาร์ที่ 25 กับวันอาทิตย์ที่ 26 เขาจะจัดกิจกรรมเป็ดเหลือง คณะปฏิวัติเป็ดนักกิจกรรมอิสระขอเชิญเข้าร่วมงานแสดงศิลปะ ปรากฏว่าสายข่าวรายงาน งดครับ นี่คือแถลงการงดครับคณะเป็ดปฏิวัติงด ถามว่าทำไมต้องงด ก็นี่แหละที่ผมบอกกับท่านว่า ปัญหาเรื่องเป็ดเหลืองเนี่ย ศาลได้ตัดสิน <coughs> คดี แล้วอย่างชนิดที่มันเกินเหตุเกินผล แล้วในที่สุดเป็ดเหลืองก็จะเป็นสัญลักษณ์ของรัชกาลที่10แล้ววันนี้พูดถึงเป็ดเหลืองไม่ได้แล้วครับ ขณะเขาจะไปจัดกิจกรรมเป็ดเหลือง จะไปมีเป็ดไปโชว์กัน 2,475 ตัวจำง่ายๆคือ 2475 พ.ศ. การเปลี่ยนแปลงการปกครอง ปรากฏว่า <coughs> จากข่าวภายในไม่ได้ลงหนังสือพิมพ์ครับ ตำรวจก็ตามหาตัวคนจัดสิ รู้แล้วนี่อย่างว่าไอ้อย่างเนี้ยภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้แล้วครับ ก็ไปค้นหาเป็ดเขา ว่า อยู่ที่ไหนซ่อนไว้ที่ไหนจะจับ อ้าวแล้วเขามีเป็ดยางมันจะไปผิดกฎหมายอะไรวะไม่รู้แล้วกัน ก็กูก็จับกันแล้วกัน เด็กเขารายงานมาว่า เขาก็เก็บซ่อนไว้หาไม่เจอครับแต่ไปข่มขู่เขาถึงบ้านถึงช่อง แล้วในที่สุดสน.ชนะสงครามที่ควบคุมพื้นที่ตรงนี้ก็ไม่ให้จัด เมื่อไม่ให้จัดก็ไม่เป็นไรครับ อย่างที่ผมเรียนท่านไปแล้วว่า เรื่องเป็ดเหลืองเนี่ย อย่างที่ผมดูนี่คือเท้าความนิดเดียวครับคือปฏิทินเป็ดเหลืองที่ศาลตัดสินลงโทษ นะครับ ว่ามีรูปเป็ดเหลืองในปฏิทินนี้เป็นความผิดกฎหมาย นะฮะท่านดูภาพไปเพื่อจำความทรงจำสักนิดหนึ่ง แล้วผมก็เอาไปคุยกับท่านครั้งแรกว่าระวังจะเจออย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่าเด็กเขา ตามผมนะผมไม่ใช่ไอดอลเขานะ ลือศาลวังจะพังเพราะเป็ดหมายเหตุการแจกปริญญานี่นะฮะ ผมพูดไว้เมื่อวันที่9มีนาคม วีรกรรม วีรเวรศาลหางานให้วังพิพากษาสั่งให้ร.10เป็นเป็ดครับ ดังนั้นภาพลักษณ์ของเป็ดพูดถึงเป็ดเหลืองก็เจ็บปวดแล้วคราวนี้ แล้วต่อมาผมก็เอาข่าวต่างประเทศพอผมพูดไปทันขัดคำพิพากษาศาล หนังสือพิมพ์ต่างประเทศก็เอาไปลงกันลุ่มไปหมดเลย ก็ผมก็เลยมาพูดกับท่านอีกทีว่าเห็นไหมว่ากูว่าแล้ววันที่13มีนา สื่อต่างประเทศประจาน ตุลาการวิบัติธรรมกษัตริย์เจ็บแล้ว นี่ตอกย้ำให้มันเจ็บเข้าไปอีกครับ นั่นก็คือ เอาเรื่องเป็ดมาคุยกันอีก เด็กเขาก็ไปทำต่อพอไปทำต่อก็ไปรังควานเขาสิครับคนนี้ ผมอ่านแถลงการคณะปฏิวัติเป็ดหน่อยก็แล้วกันนะครับ แถลงการคณะเป็ดปฏิวัติ สนามหลวงเป็นเขตพระราชฐานไม่สามารถจัดกิจกรรมได้ตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะ เป็นยังไงครับตำรวจ คือจะชุมนุมนี่ต้องไปขอตำรวจก่อนตามกฎหมาย และตำรวจมักจะอ้างว่าที่ต้องมาเคลียร์มาให้ชุมนุมเพราะไม่ได้ขออนุญาตแต่พอไปขออนุญาตมึงก็ไม่ให้ มึงอ้างเป็นเขตพระราชฐาน อ้างอย่างเดียวไม่พอยังไปตามลื้อเขาอีกครับบ้านใครเก็บเป็ด นักกิจกรรมที่จะมาจัดเนี่ยไปค้นหาเขาไปข่มขู่เขาถึงบ้านถึงช่อง หลายบ้านด้วยนะ การใช้ชื่อกิจกรรมเป็ดปฏิวัติอาจถูกตีความหมายเข้าข่ายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นี่ตำรวจแจ้งนะ ซึ่งผู้ร่วมกิจกรรมอาจถูกแจ้งข้อกล่าวหาได้ เจ้าหน้าที่ได้แสดงความกังวลว่าเป็ดยางสีเหลืองอาจถูกตีความหมายที่ส่งผลกระทบกับสถาบันตามคำพิพากษาของศาลคดีก่อนหน้านี้ เห็นหรือยังครับ ตกลงกษัตริย์กลายเป็นเป็ดแล้วครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าวข้างต้นคณะเป็ดปฏิวัติ ของดจัดกิจกรรมที่สนามหลวงในวันเสาร์ที่ 25 และอาทิตย์ที่ 26 ที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับ เพื่อลดความกังวลของเจ้าหน้าที่ที่มองว่าเป็ดยางสีเหลืองจะส่งผล ภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อสถาบัน ตลอดจนสถาบันขอโทษตลอดจนสถานที่จัดกิจกรรมไม่เป็นไปตามกฎหมาย และชื่อกิจกรรมสุ่มเสี่ยงต่อการตั้งข้อกล่าวหาหนักแก่ผู้ร่วมกิจกรรม เดี๋ยวท่านดูทางออกเขานะครับ อย่างที่ผมบอกอะคือเราจะอยู่กับเทคโนโลยีสมัยใหม่ยังไงจะอยู่กับ AI ยังไง ไม่ใช่เอามาตรการทางกฎหมายไปบีบคอเขาแล้วห้ามเด็กทำทางคณะกรรมการขอเวลาไปหาซื้อเป็ดจริงกูไม่เอาเป็ดกูไม่เอาเป็ดยางมาแล้วกูจะเอาเป็ดจริงมาแล้ว ทางคณะกรรมการขอเวลาไปหาซื้อเป็ดจริงที่มีชีวิตมาใช้ทำกิจกรรม ปล่อยเป็ดจริงที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติวันที่ 28 เวลา 5 โมงเย็นโดยใช้ชื่อกิจกรรมว่า เป็ดเดินได้ <laughs> ผมรายงานไม่ทันนะครับ เพราะเขาจะจัดกิจกรรมกัน วันอังคารที่ 28 วันนี้วันจันทร์เลยทำไม่ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ ก็เป็นธรรมดานะครับ ก็จะต้องหาสตังค่าใช้จ่ายกันหน่อย ขออนุญาตโฆษณาค่าใช้จ่าย นี่ครับ นักกิจกรรมมีหลายกลุ่ม ท่านจะเห็นนะครับว่าเดี๋ยวนี้ไอ้เรื่องการ หาเงินระดมทุนเข้ามาช่วยเหลือเป็นเรื่องปกติเพราะกิจกรรมอะไรก็ต้องจ่ายสตังค์ทั้งนั้น อย่าไปว่า เด็กๆเขาเลยครับ หนังสือพิมพ์ใหญ่ๆ ร่ำรวย เขายังต้องเปิดหาสมาชิกขายเสื้อกันโอ้ขายเสื้อขายกระบอกน้ำขายแก้วน้ำขายหมวกขายล่ม ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อสถานี ไม่ใช่สถานีเดียวนะหลายสถานีครับ เอ่ยชื่อหนังสือพิมพ์ก็เบลเลอร์เลย ถ้าท่านซื้อ เสื้อของเขาได้ ก็ขอความกรุณาช่วยมาซื้อเสื้อความหวังหน่อยโฮป อันนี้เป็นโฆษณา ของ คุณสมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับ ใส่เท่อย่างท้าทายใส่สบายทุกลีลา เดี๋ยวนี้นักกิจกรรมก็ต้องกลายเป็นนักขายเสื้อนักขายโฆษณาสินค้า เท่อย่างท้าทายกับเสื้อยืดโฮป เอกลักษณ์ความพอดีในการสวมใส่สบายคลายร้อนเท่อย่างท้าทายกับลวดลายของ การยกเลิกมาตรา 112 เสื้อยืดคอกลมสีดำโฮปผ้าคอตตอน 100% ยืดไม่ต้องรีดซับเหงื่อนุ่มนวลละมุนละไมเย็นสบาย มีติดตู้ไว้เป็นพื้นหยิบมาสวมใส่ได้หลายโอกาส ตามขนาดราคาตัวละ390ก็อย่างนี้แหละครับ ก็ราคาขนาดนี้รวมค่าส่งด้วยนะ โอนเงินในนามของนายสมยศพฤกษาเกษมสุข นะครับธนาคารกสิกรไทย ความจริงในป้ายมันมีแล้วนะครับแต่ผมบอกให้เอาเลขที่หน่อย เลขที่บัญชี 151 393โอ้โทษ1เอาใหม่ครับ 151 3 939 295หรือสแกน QR code หรือเก็บเงินปลายทางถ้าให้เก็บเงินปลายทางก็ ขอเพิ่มอีก30 บาท ส่งสลิปชื่อที่อยู่โทรศัพท์สำหรับจัดส่งไปที่เพจ สมยศพฤกษาเกษมสุขอีเมล editor อะไรเนี่ย ประกายไฟ .com หรือโทรศัพท์มาที่ 065 557 5005 เรื่องนี้ผมต้องฝากท่านนะครับ ว่า เขาก็ต้องหาสตังค์กันอย่างนี้แหละครับ เพราะไม่มีทางอื่น นี่เอานี่อีกโฆษณาหนึ่งครับ ของคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขไปดูใน Facebook ของท่านก็ได้ เขาก็ต้องหากิจกรรม ก็ในเมื่อหนังสือพิมพ์เขามีสตังค์ เขายังต้องขายเสื้อกันเลย ท่านซื้อเสื้อของหนังสือพิมพ์นั้นได้ท่านก็ซื้อเสื้อ ช่วยคุณสมยศได้ นะครับเพราะว่าเขาก็ หามาเพื่อทำกิจกรรม นะครับ ก็ขอบพระคุณล่วงหน้าที่ท่านได้ช่วยเหลือในการซื้อ เสื้อของคุณสมยศด้วยนะครับจริงๆแล้วผมต้องการที่จะให้ ช่วยโฆษณาให้ทุกกลุ่มกิจกรรม กิจกรรมชุมชนขายสินค้า มาให้ผมได้นะครับผมจะช่วยโฆษณาให้แต่ปรากฏว่าไม่ค่อยมีใครกล้าให้โฆษณา เพราะกลัวสันติบาลจะไปสั่งซื้อที่ปลายทาง <laughs> ตำรวจทหารจะไปสั่งซื้อแต่คุณสมยศบอกไม่เป็นไร ยินดีครับทหารจะช่วยซื้อก็ได้นะครับตามเลขที่ที่ให้ดูนี้ มาดูข่าวอีกนิดหนึ่งครับ ว่า วันนี้โพล กรุงเทพ คนกรุงเทพคนเจนแซด เลือกพิธามากกว่าอุ๊งอิ๊งครับ นายกคนใหม่แบบนำโด่ง ตีคู่หายใจลดต้นคอ อันนี้ก็เป็นไปได้ ผมเคยวิเคราะห์แล้วว่า ในเขตหนึ่งทั่วประเทศ โดยเฉพาะกรุงเทพ เป็นเขตที่ใกล้ข่าวสาร แล้วก็ พรรคก้าวไกลนี่เขาเล่นกับข่าวมากที่สุด โดยเฉพาะสร้างข่าวไม่ใช่สร้างข่าวขอโทษ เขาทำกิจกรรมที่เป็นข่าวแบบจูงใจ เช่นเรื่อง112เขาพูดกันตรงๆ แล้วก็พูดเรื่องทหาร แต่แน่นอนครับพรรคเพื่อไทย เขา จำเป็นจะต้องเป็นแลนสไลด์เนี่ยเขาต้องเอาใจหลายกลุ่มหลายฝ่าย ดังนั้นกลุ่ม radical หรือกลุ่ม hardcore เนี่ย ที่ฟังข่าวสารเนี่ยก็จะไปทางคุณพิธาเยอะโดยเฉพาะในกรุงเทพ แต่ก็อยู่ใกล้เคียงกันมากครับนี่คือคนกรุงเทพลงคะแนน ให้แก่คุณพิธา 25% 25.08% องอิง 24.20% อายุตกอันดับที่3ล่วงสำหรับกรุงเทพนะ 18.24 นายกรหลุดเป็นที่ขอโทษ คุณหญิงสุดารัตน์หลุดเหลือเลขตัวเดียวครับ 5.98 สูสีกับท่านเสรี 5.68 อันนี้ก็ให้ท่านดูเฉยๆแต่ที่ผมกำลังจะบอกกับท่านว่า วันนี้คนหนุ่มคนสาวของเราเนี่ย มีประเด็นที่เราน่าสนใจมากที่ผมจะพูดถึงเรื่อง CEO TikTok ผมจะเอาข่าว CEO TikTok มาให้ท่านดู แล้วท่านจะรู้ว่าโอ้โห ความสามารถของคนหนุ่มคนสาวเราเนี่ย มีความสามารถแต่จะวิ่งไปถึงตรงจุดนั้นนี่ ยังอีกห่างเพราะอะไรยังไงเดี๋ยวดูแต่ก่อนจะถึงตรงนั้น นะครับ ผมอยากให้ท่านได้ดู ข่าวราษฎรสำนักสักนิดหนึ่งนี่คือต้นทางที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง การเติบโตของคนหนุ่มคนสาวที่จะขึ้นมาเป็น CEO ของบริษัทขนาดใหญ่อย่าง TikTok ที่มีคนใช้บริการเป็นพันๆล้านอย่างนี้นะครับวันนี้ใครก็รู้จักหมด TikTok แต่เรื่องของเรื่องขณะนี้ ปรากฏว่า โรงเรียน บ้านชายป่าคา ผมพูดแค่นี้ท่านก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย บ้านชายป่าคาอยู่ตรงไหนวะ ชื่อก็บอกเลย ท่านนึกถึงป่าหญ้าคา แล้วนี่อยู่ชายป่าเป็นโรงเรียนแสดงว่าโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ในที่กันดารที่สุด อยู่อำเภอท่าวังผาครับ อำเภอท่าวังผา แล้วก็ เป็นโรงเรียนที่ น้องก้อย นะครับ เจ้าคุณพระเนี่ยตอนเด็กๆเรียนที่นั่น น่าเห็นใจมากครับโรงเรียนกันดาร ถ้าท่านนึกภาพไม่ออกก็ให้ดูภาพนี้ นี่คือภาพโรงเรียนกันดารตั้งแต่ผมเด็กๆผมก็อยู่อย่างเงี้ยครับ ผมเชื่อว่า คนไทยเกือบทุกคน ยกเว้นคนที่อยู่ในกรุงเทพตั้งแต่เกิดนะ ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดจะเจอสภาพอย่างนี้แหละครับ ห้องโรงเรียนไม้กระดานดำแล้วก็ครูก็จะเข้มงวด ใช้ไม้เรียวตี ไม่รู้ว่าน้องก้อยเจอบ้างหรือเปล่านะฮะ บ้านชายป่าคาก็น่าจะจินตนาการได้คล้ายๆอย่างนี้ครับ หลังคามุงแฝก ข้างฝาลมโกรก <laughs> ข้างฝาลมโกรก นะครับ นักเรียนก็มีกางเกงใส่ นี่ครูก็ให้ทำกิจกรรม ท่านอาจจะบอกว่า คุณสุนัย เป็นไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ นักเรียนอยู่ดีหมดแล้ว กระทรวงศึกษาให้งบไปให้ซื้อเสื้อผ้าไม่จริงครับ วันที่ผมเป็น เลขานุการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ผมไปตรวจดูโรงเรียนกับท่านรัฐมนตรี ท่านอดิศัยโพธารามิก ท่านอดิศัยนี่เวลาไปตรวจโรงเรียนที่ขอนแก่น ท่านจะไม่บอกว่าจะไปดูโรงเรียนไหนครับ เพราะรู้ว่า ถ้าเขาบอกว่าโรงเรียนนี้เดี๋ยวก็จะตกแต่งให้เรียบร้อย ก็กระซิบกับสุนัยบอกกำหนดการเนี่ยจะไปดูโรงเรียนนั้นโรงเรียนนั้นแต่เลขาผมเป็นเลขานี่เฮ้ยเอาโรงเรียนไหนก็ได้ที่ไม่มีกำหนดการผมก็จัดหาให้พัวเข้าไปเลย ปรากฏว่าเจอของจริงครับ นักเรียนก็ใส่ชุดนักเรียนกางเกงสีกากีเสื้อ กระสีมอมอ ธรรมดาเนี่ย เสื้อนักเรียนเนี่ย เขามีงบให้ ระหว่างตาสมอกับตาอื่นไอ้ตาสมอนี่แพงหน่อยครูก็มักจะไปซื้ออย่างอื่นแทนใครจะมาตรวจอ่ะ ทีนี้ปรากฏว่านักเรียนก็นั่งในห้องก็ต้องโชว์กิจกรรมรัฐมนตรีสิ ครูก็รู้ว่าเด็กคนไหนแสดงบทบาทได้ดีก็จะต้องมาโชว์รัฐมนตรีมีเด็กคนหนึ่ง คงจะร้องเพลงเก่ง ให้ออกมายืนร้องเพลง เด็กคนนี้แกก็ยืนแล้วแกก็เสื้อแกก็ เอาอยู่นอกกางเกงแล้วก็ดึงเสื้อ ออกมานอกกางเกง ครูก็บอกเอามือออกจากเสื้อสิลูกเอามือออกจากเสื้อร้องเพลงร้องเพลงให้ทำตีฟังหน่อยมันเขาก็ไม่ยอมทำครับ รัฐมนตรีก็เลยไปจับดูที่อะไร เพราะไอ้มือที่จับชายเสื้อปิดไว้เนี่ยพอเปิดออกมาปั๊บซิปมันแตก เด็กมันอาย เพราะว่าซิปกางเกงมันแตก ก็ต้องใส่มาอย่างนั้น ดังนั้นชีวิตอย่างนี้ยังเป็นเรื่องปกติ แล้วการใช้ไม้เรียวก็ยังมีอยู่ผมเป็นเลขารัฐมนตรีไปโรงเรียนไหนไปประชุมครูครูก็จะขอใช้ไม้เรียวก็ไม่รู้เป็นอะไร จนกระทั่งมีปัญหานี่ต่อสู้กันมากเพราะครูเขาจะใช้วาทกรรมว่า เพราะมีไม้เรียวผมจึงได้ดี ผมก็เลยบอกคุณครูครับถ้าคุณครูไม่เจอไม้เรียวอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ที่ผมพูดตรงนี้ก็อยากจะให้ท่านเห็นว่า เดี๋ยวนี้ โรงเรียนบ้านชายป่าคานั้น ได้พ้น ภาวะการที่ เป็นโรงเรียนด้อยพัฒนาแล้ว แต่ถามว่าแล้วเจริญขึ้นยังไงโอ้โห เจริญขึ้นพรวดพราดเลยครับ จากโรงเรียนบ้านชายป่าคา วันนี้ไปมาจำไม่ได้ครับนี่คือป้ายโรงเรียนใหม่หลังเปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนราชปิโยรสา โอ้โห พระเจ้าช่วยนะขอโทษนะ โรงเรียน ราชปิโยรสายุพราชาอนุสรณ์ เป็นยังไงครับ พอได้ยินชื่อปั๊บเด็กออกเสียงไม่ถูกแล้วครับ กลายเป็นโรงเรียนในพระบรมราชูปถัมภ์งบประมาณก็ทุ่มไปที่นั่นสิเต็มไปหมด ถามว่าทำไมถึงรู้ ดูแค่ป้ายโรงเรียนกันแล้วกันว่า ป้ายอย่างนี้ขอโทษเป็นล้านนะครับ ที่ท่านเห็นป้ายใหญ่ๆประเภทล้มถ้าล้มมาทับเด็กก็ตายทันทีแต่เขาทำแข็งแรงนะผมไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้ล้มหรอกแต่ผมเปรียบเทียบไปดู ป้ายที่สูงกว่าตัวผู้ใหญ่อีก และโรงเรียนเนี่ยพอได้งบประมาณกูจะต้องทำให้เชิดหน้าชูตาก่อนทำป้ายใหญ่ๆก็ไม่รู้และ ไอ้วิชาสอนที่ มันหดมันเตี้ยลงแต่ป้ายมันสูงขึ้นนี่มันมีประโยชน์อะไร ปรากฏว่าที่ผมเอาข่าวนี้มาให้ท่านดูนั้น ก็เพราะว่า อาจารย์สมศักดิ์ได้ออกข่าวแล้วว่า จะให้เด็กนักเรียนมารับประกาศนียบัตรในกรุงเทพครับในวัง โอ้โห โรงเรียนอยู่บ้านชายป่าคาหมู่ 4อำเภอทองท่าวังผานี่ จะต้องขนเด็กนักเรียนมารับ วุฒิบัตรนะ แค่ป.6 เนี่ยรับกับใครครับ รับกับ สิริวัณวลีครับ คุณสมศักดิ์บอกว่าวชิราลงกรณ์ให้สิริวัณวรีเป็นตัวแทนมอบประกาศนียบัตรชั้นป.6 ให้นักเรียนโรงเรียนเก่าของคุณสินีนาฏก้อยที่ศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาในอีกไม่กี่วันนี้ ไม่รู้จะเอายังไงกันแน่นะวชิราลงกรณ์นี่ จะเอาคุณพระหรือไม่เอา เลี้ยงเงินเดือนภาษีประชาชนอยู่เยอรมัน ไว้อย่างนั้นอย่างนั้นแหละ และนี่คือประกาศนะครับ เป็นประกาศจริงๆเช็คจากอาจารย์ สมศักดิ์แล้วก็เช็คจากใน เว็บไซต์ ปรากฏว่าประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนวันที่30มีนาคมครับ2ปีนี้นะครับ2566เนี่ยเวลา 15.45 น.ที่ศาลาดุสิตาลัย พระราชวังดุสิต พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ ราชกัญญาเสด็จแทนพระองค์ พระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จราชการศึกษาชั้นสูงสุด ในวันพฤหัส ผมจะเอามารายงานข่าวอีกที แต่นี่คือสัญญาณบอกว่าก้อยยังไม่ได้หายไปไหนแต่ยังไม่ให้โชว์ตัว แต่ว่าให้เพิ่มบารมีก้อยเรื่อยๆโรงเรียนริมป่าคา นะครับหมู่ 4ท่าวังผาจังหวัดน่าน ก็ยกระดับขึ้นเป็นโรงเรียน ที่เรียกชื่อยากมากราชปิโยรสายุพราชานุสรณ์ แค่จะรับประกาศนียบัตรก็ต้องจัดเป็นพิธีใหญ่ งบประมาณทั้งหมดมันเท่าไหร่ ในพระมหากรุณาธิคุณ แต่ว่าทำอย่างนี้ทุกโรงเรียนได้ไหมครับในประเทศไทย ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง พระวรชายาพระชายาองค์นั้นองค์นี้ก็ต้องเคยอยู่โรงเรียนไหนก็ต้องยกระดับมันก็หางบประมาณมาใส่ไม่ไหว อันนี้ คือกิจกรรมที่ ส่อให้เห็น ส่งผลให้เห็นถึงว่า บารมีของก้อยยังอยู่ นะครับดังนั้นวันที่30มีนาผมก็จะได้ติดตามข่าวนี้อีกทีหนึ่ง ผมให้ท่านดูภาพเด็กนักเรียนนี้ นะครับ เพื่อจะเข้าสู่เรื่อง TikTok หน่อยท่านลองหลับตานึกภาพว่า พื้นฐานของคนไทย ในชนบทส่วนใหญ่ เป็นอย่างที่ผมให้ท่านดูรูปอย่างเนี้ย ผม พูดนี่ไม่เกินความจริงผมก็เป็นเด็กนักเรียนบ้านนอกที่ครูใช้การตี เพื่อบังคับให้ท่องหนังสือให้ต้องทำอย่างนั้นให้ต้องทำอย่างนี้ให้อยู่ในระเบียบเด็กก็ต้องอดทนพ่อแม่ก็บอกคุณครูตีแล้วดีแล้วค่ะ ตามทฤษฎีรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี แต่ว่าถามท่านว่า ไอ้วิธีการจัดการอย่างนี้เนี่ย มันจะทำให้ เราจะเกิด คนหนุ่มคนสาวเก่งๆขึ้นมาเป็น CEO TikTok ได้ป่ะนี่ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ ดังนั้น นี่คือการโต้เถียงกันว่าเราจะแทนที่ไม้เรียวด้วยจิตศึกษาสร้างสนามพลังบวกเพื่อการเรียนรู้ที่ดี กระทรวงศึกษาก็จะเขียนเพราะๆอย่างเงี้ย แต่ความจริงๆครูส่วนใหญ่ยัง ชอบแบบนี้อยู่ ชอบใช้ไม้เรียวครับ อันนี้ ผมเป็นเลขารัฐมนตรีและผมต่อต้านการตีเด็กอยู่แล้ว ผมไปที่ไหนก็จะเจอคำถามผมก็เลยบอกแม่ถามถูกคน เขาก็อยาก จะขอสิทธิไม้เรียวมาตีเด็ก ผมบอกถามถูกคนพอดี